อันนี้ก็วิ่งมาได้ประมาณ หนึ่งกิโล ครึ่ง หนึ่งกิโลอีกห้าร้อยเมตรนะจากบ้าน ไปกลับก็สามกิโล ไม่รู้ว่าจะลดได้ตอนไหนอ่ะ ใครครับน่าจะเป็นครู ครูโรงเรียนเก่าฮะ ใช่หรือเปล่า
ไปไหนต่อ
เอาเดี๋ยวครับ
วิ่ง
วิ่งหน่อย โหร้อยหนึ่งโลแล้ว
เออไปเปล่าเรา
ฮะ
ไปเปล่า
วิ่งเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปอาจารย์ครับ
เดี๋ยววิ่งไป อ่า
เอาเนี่ยครับ
ป่ะ
<laughs>
เปิดหน่อย
อ่าอาจารย์ฮะ อาจารย์สุทธิรักษ์ เรียนกับแกตั้งแต่ปหนึ่ง อาจารย์คนนี้รักมากฮะ สอนตะกร้อมา ดะดุดาแต่ก็ไม่เสียฮะเขาก็รักเราอะ อยากให้เราได้ดีแล้วเดี๋ยววิ่งต่อพักไว้ก่อนเดี๋ยวเจออีกทีข้างหน้า วิ่งรถเดียวฮะ เหลือครึ่งทาง กลับบ้าน แดดจะไม่ค่อยมีนะ ตอนเช้าๆมีบ้างแต่ว่าเมฆมันเยอะหน่อย นมน้ำก็ผู้หญิง ไอ้อ้วนเลย ต้องลด ต้องลดให้ได้ครับ ไม่งั้น โตไปลำบากแน่ ครับ เผื่อวิ่งเสร็จเดี๋ยวไป ท่าออกกำลังกายต่อ เฉพาะลดพุงนะฮะ ท่าเบสิกพื้นฐานฮะ ซิทวิดพื้น ลุกนั่ง แทงปลาไหล ที่เรียนรอดอให้หมดเลย มันช่วยลดพุงได้นะฮะ เราได้กำลังขาด้วย นะครับเราวิ่งต่อ ถึงโรงเรียนเรียบร้อยฮะ เนี่ยโรงเรียนสวย โรงเรียน ฮะ นี่ไหน ไปเดินต่อกลับบ้านครับ คือการวอร์มดาวได้เป็นตัว โรงเรียนฮะ วัดทางกลาง สามัคคีอุปถัมภ์นะครับ โรงเรียนดีฮะ เน้นภาษาอังกฤษนะครับช่วงนี้ ตอนแรกผมไม่สนใจแล้วครับ มันนึกได้ตอนปวช ปวชสาม ต้องใช้ภาษาล้วนๆเลยฮะ น่าเป็นอาจารย์ครับ โอ้ ฮู้ นะครับเดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ ผมก็เดินถึงหน้า หน้าวัดแล้วนะครับ หลวงพ่อขาว ศักดิ์สิทธิ์ครับ ถือตั้งแต่เด็กๆเห็นน้องหมาครับ เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเร็วอยู่ไหนอ่ะ นี่ หมาไอ้กล้องนะครับ ว่านไป ครับ สะพานวัดครับ ยาวๆครับเดิน วอร์มดาวไปในตัวครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วนิดนึง มาเนี่ยครับเดินมาถึงบ้านผมแล้ว อันนี้ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะ ต้องคุมอาหารอีก เยอะฮะ บ้านฝนตกนะครับ เละหมดเลยฮะ โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอใหม่ อี พี สอง เดี๋ยวมีสอง อี พี เดี๋ยวมีหกสิบ อี พี ไม่ต้องห่วงครับมีให้ดูเรื่อยๆครับ ใครที่ดูก็ดูครับใครไม่ดูก็กดทิ้งไปครับ เพื่อสำหรับคนลดความอ้วนครับ เดี๋ยวค่อยเพิ่มกล้ามทีหลังอ่ะ โอเคครับ บายครับ บายบาย